อ่ะคู่นี้เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ก็อย่างที่เรียนไปว่าเป็นซุปเปอร์ไฟท์คาดเชือก หกสิบเจ็ด กิโลกรัมครับ ระหว่างโพไทยสอสันเพชรกับปูซานปราสาทหินพิมายครับ อายุนี่ใกล้ๆกันเลยนะครับ บวกลบห่างกันแค่ สอง ปีเท่านั้นนะครับ ก็เดินทางมาถึงคู่นี้ครับ คู่ที่ ห้า ของเราครับ วันนี้ก็มีกัน เจ็ด คู่ด้วยกันนะครับสำหรับไทยไฟท์ลีกวีคที่ หกสิบแปด ครับ ขอบพระคุณบริษัทตรีเพชรอีซูซุเซลจำกัด กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมส่งเสริมวัฒนธรรม ปุ๋ยไข่มุกตาเรือใบไข่มุก โดยบริษัทปุ๋ยไวกิ้งจำกัด รถขุดคูโบต้า น้ำดื่มซีทรู เวอร์สยามสเตเดียมตะวันนาบางกะปิ สมาคมกีฬามวยไทยไฟท์นานาชาติ สถานีโทรทัศน์ช่อง แปด กดหมายเลข ยี่สิบเจ็ด ครับ ปูซานต้องแก้หน้าให้เว้นสยามหน่อยนะ
เออ อ่ะก็เดี๋ยวดูว่าได้ไม่ได้นะครับ รูปร่างดีกว่าฟอร์มก็ถือว่าใช้ได้เลยครับปูซาน เคยสัมผัสลิ้มรส ในรูปแบบของคาดเชือกมาแล้วครับส่วนโพไทยนี่ครั้งแรกนะครับ แต่ดูหน่วยกล้านดูรูปร่างแล้วก็ไม่ธรรมดาครับ ประชาสัมพันธ์กับแฟนๆด้วยนะครับสัปดาห์หน้าไทยไฟท์บุกกรุงโรมครับแล้วก็ในวันพุธนี้นี่ ทีมงานนักมวยครับ ก็จะเดินทางจาก กรุงเทพมหานครครับมุ่งตรงสู่เมืองหลวง แห่งแดนมักกะโรนีครับ กรุงโรมประเทศอิตาลีนะครับ ก็มีทั้งแสนชัยปตทไลออนเขี้ยวเพชร ดาวแพร่ก้าศึกไลเกอร์วันเฉลิมครับ ก็จะเดินทางไปครับ เห็นว่าก็ประมาณสิบกว่าชั่วโมงฮะ มีไปต่อเครื่องครึ่งทางครับหกชั่วโมงแล้วก็ จะมุ่งไปที่กรุงโรมครับ สำหรับรายการไทยไฟท์กรุงโรมในวันอาทิตย์หน้านะครับ ก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวฉลองหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดปีความสัมพันธ์ไทยอิตาลี ที่สังเวียนพาลาเทียซาโนกรุงโรมประเทศอิตาลีนะครับ ก็ติดตามได้ครับผ่านทางช่องแปดกดหมายเลขยี่สิบเจ็ดนี่นะครับ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไป เรียกว่า ไปอิตาลีนี่พี่แสนชัยของเราเนี่ยเคยมีประสบการณ์เกือบแย่นะครับ เคยไปเสมอกับอาเลซิโอมาลาเตสตาครับดาวรุ่งชาวอิตาลีเอาไว้ ปูซาเนี่ยไหว้ครูจัดเต็มเลยครับ นักรบเมืองย่าโมครับ อ่ะไหว้ครูเสร็จแล้วครับได้รับเสียงปรบมือเลยนะครับเพราะว่าไหว้ครูสวยจริงๆครับวันนี้ทางด้านปูซานปราสาทหินพิมาย หลังจากจบคู่นี้นี่เราจะเข้าสู่บรรยากาศของมวยรอบ Isuzu Thailand Championship แล้วนะครับ ตอนนี้นี่โอ้โหภาคเหนือมาแรงเหลือเกิน แต่ว่าภาคเหนือไม่ได้แข่งนะฮะแข่งไปห้านัดแล้ว คะแนนนี่นำโด่งเลยครับ วันนี้นี่เป็นหน้าที่ของ ภาคกลางภาคตะวันออกแล้วก็ภาคอีสานเหนืออีสานใต้เนี่ยเจอกันนะครับ เดี๋ยวมาดูว่าจะโกยแต้มกันไปขนาดไหนครับหลังจากจบคู่นี้นะครับก็อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องไปไหนครับ ดูกันไปยาวๆครับคู่นี้แล้วก็รวมคู่นี้ด้วยกันอีกสามคู่ครับ สำหรับรายการใน ค่ำคืนนี้ครับไทยไฟท์ลีก ก็ติดตามผลการแข่งขันติดตามภาพสวยๆครับรวมไปถึงการสรุปตารางคะแนนของ มวยรอบอีซูซุได้นะครับผ่านทาง Facebook ของไทยไฟท์ ก็ไปพิมพ์หาในช่องค้นหาได้เลยครับ ไทยไฟท์ King of Muay Thai ครับติดตามครับยกแรก
ลุยกันครับ ยกแรกคู่ที่ห้าของเราครับไทยไฟท์ลีกวีคที่หกสิบแปดครับ สองคู่ปิดท้ายมวยรอบอีซูซุ หมัดหนึ่งสองครับวืดวาดไป เกือบจะโดนศอกบวกคืนอ้าวแข้งขวา ถีบไปก่อนครับปูซานครับโอ้โหแม่ถีบแรงด้วยนะครับ กระเด็นไปซะไกลเลยครับแข้งขวาของโพไทย หมัดขวาเจอ กำปั้นคืนครับ วันนี้ต่างคนต่างเป้าหมายนะครับ โพไทยต้องการมาประเดิมเปิดตัวที่นี่ไฟแรกแบบสวยๆครับ ขณะที่ปูซานก็มีเป้าหมายเหมือนกันครับ อยากจะ แก้หน้าให้กับพี่ชายของตัวเองที่แพ้ไปคู่ที่แล้วครับอย่างเบนซ์สยาม
นี่ครับเรียกได้ว่าโจทย์คนละแบบครับแต่สุดท้ายนี่ก็อยากจะชนะทั้งคู่นะครับ มาครับเดินเลยครับโพไทย ครั้งแรกนี่ต้องให้ติดตาครับนี่ครับแม่ ต้องระวังหมัดบวกของปูซานด้วยนะครับ เป็นมวยที่รูปร่างสวยงามแล้วก็มีซ้ายที่ต้องบอกว่าคมเลยฮะ เอาครับโดนหมัดนี่ครับแม่พูดถึงก็มาครับยังยิ้มได้ครับโพไทย นี่ครับมาด้วยหัวใจที่ต้องบอกว่าสุดแกร่งครับ นักชกจากนครสวรรค์ แข่งซะโอ้ยแม่ลูกนี้สวยครับ โอ้หลอกเตะลำตัวแล้วตวัดขึ้นหน้าครับแม่ โอ้นี่เริ่มจะโชว์ความ อัจฉริยะแล้วครับทางด้าน ปูซานปากศอกเข้าไปเสียบเข่าง้างแล้วลูดลูดอุ้ยแม่ลูดแล้วโดนครับ แม่มีของเหมือนกันนะครับโพไทยนี่สู้ทุกดอก
โอ้โพไทยเองก็มีลูกแรงๆเหมือนกันนะครับ แต่ว่าเมื่อสักครู่ครับ คิ้วขวาครับเหมือนมีปูดๆแล้วก็มี รอยเลือดซึมๆมาแล้วนะครับ ลูกตวัดเตะก้านคอคลางฮือทั้ง เวทีเลยครับ จังหวะทำของปูซานครับสวยงามครับ เตะพับในปูซานขยับเตะขวาคืนครับโพไทย ปูซานถีบไว้ก่อนโพไทยขยับ แข้งขวาครับโพไทย จังหวะบวกหมัดแม่ ชิงล็อกคอรวบคอไว้ก่อนครับ ไม่ตีแยกเลยครับ โพไทยสอสรรเพชร ปูซานปราสาทหินพิมายครับโพไทยที่มุมขวาครับ ปูซานก็ดำ โพไทยมุมขาวนะครับ หมัดซ้ายเจอบวกคืนครับแทงซ้ายปูซานเด้งครับโพไทย หมดยก ที่หนึ่งครับ ดูยกแรกครับ มีลูกแรงๆนะครับเล่นกันเจ็บๆครับหมัดของเจอแข้งครับหมัดสวนคืนครับ ยกแรกก็เนี่ยครับเล่นกันเจ็บๆเลยครับแข้งขวาแล้วเจอหมัดซ้ายครับ <laughs> กระแทกคืนนี่ครับจังหวะนี้ครับ ที่คลางฮือทั้ง เวทีครับ โอ้ช็อตตวัดก้านคอครับ เตะที่ลำตัวนะครับแล้วตวัดโป๊ะเดียวครับ จากที่แกหน้าแกลอยอยู่แล้วนะ
เออ
เตะลูกเมื่อกี้นี่ หล่อแซงเราสองคนไปเลย
โอ้โหให้เลยครับ
ครับ <laughs>
สุดยอดมากครับแหม แต่ว่าหนทางอีกยาวไกลนะครับยังมีอีกสองยกให้ โพไทยเนี่ยได้พิสูจน์ครับ รวมไปถึงปูซานด้วยนะครับอาวุธดูดีแต่ว่าก็ต้องให้ตลอดรอดฝั่งครับหมัดมวย อะไรก็เป็นไปได้นะครับทีเดียวเปลี่ยนเกมแหมหมัดซ้าย ยกนี้นี่เริ่มจะเดินชนแล้วครับ มาไทยไฟท์ลีกนี่อย่างแรกคือหัวใจต้องมาก่อนครับ ต้องต่อยให้มันไว้ก่อน นี่ครับเดินเลยครับโพไทย โดนซ้ายครับ โอ้ยแม่จะเข้าไปนี่โดนทีติดเบรกเอาไว้ เบรกไม่อยู่แล้วครับนี่ครับมาต่อเนื่อง จับในแม่วงในนี่ของชอบของปูซานเลยครับได้กอดได้เก็บอาวุธ
โพไทยขยับเข้าไปครับ ปูซานก็รอเนี่ยครับตั้งรับแล้วเตะซ้ายครับเจอแข้งขวาของโพไทยคือ ซ้ายเตะเจาะล่างครับ กระโดดเข้ามาแหมจะทำเขาไปเจอหมัดของปูซานติดเบรกเอาไว้หมัดขวาจิ้มจิ้มจิ้มแล้วมีอาการมีอาการพยายามจะ เนี่ยครับ แหมพอหมัดกระแทกไปแล้วเขามีอาการพยายามจะอาศัยวินาทีทองครับ จะเช็คบินจะปิดเกมครับแต่ว่าแหมผู้ต่อสู้ไปล้มเสียก่อนครับ หมัดซ้ายปูซานแม่นกว่าแล้วครับวันนี้ครับต้องยอมรับว่าแม่นกว่าครับ
นี่ครับแม่มีทีเด็ดครับโอ้โหซ้ายครับ เตะไม่อยู่ต่อยหล่นครับวันนี้ครับปูซานปราสาทหินพิมาย โอ้จังหวะต่อยนี่สวยงามมากครับจังหวะแย็บนี่ว่าแรงแล้วนะครับแต่ว่าจังหวะจบนี่โอ้โหมาเป็นชุด นี่ครับผู้ชนะปูซานครับแม่ ก็เป็นชื่อเมืองที่เกาหลีใต้นะครับ ตอนที่คุณพ่อสุริยาเนี่ยเป็น เหรียญทองเอเชียนเกมครับที่ปูซาน เดี๋ยวดูครับ จังหวะกระแทกนี่เมาแล้วครับ เมาแล้วปลดกาดแล้วซ้ายครับแล้วแม่พยายามจะซ้ำให้อยู่ฮะ อันนี้ช็อตปิดจ็อบครับ โอ้ยซ้ายนี่สวยครับโอ้โหล่วงเลยครับ เดี๋ยวว่าหงายท้องล้มทั้งยืนครับ ดูครับซ้ายนี่กดเข้ากรามครับโอ้ย ไปเลยครับ นี่ครับก็พยายามจะต่อยแล้วปลดการ์ดแล้วซ้ายเนี่ยครับโอ้ยเต็มเต็มฮะ ดีว่าหลังลงก่อนนะครับไม่ได้เป็นศีรษะกระแทก แต่ตอนนี้นี่โพไทยก็อยู่ในมือของหมอแล้วครับลุกได้เดินได้แล้วโอ้แต่ว่า จังหวะหล่นนี่น่ากลัวครับ โอ้แล้วหล่อแล้วนี่ยิ่งหล่อหนักเลยครับปูซาน
และผลการตัดสินนะครับ The winner by technical knockout black corner ปูซาน from นครราชสีมา
เอาละครับก็ถือว่าเป็นชัยชนะที่สวยงามครับพักแป๊บเดียวครับมวยรอบริวสุคู่ต่อไป